มังกรค่ะ นะคะมาแน่แต่ช้าหน่อยนะชาวมังกรอ่าเกิดอะไรขึ้นมาดูกันนิดนึง นะคะผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้ามกราคมถึงสิบสองกุมภาพันธ์ค่ะ ในเดือนเมษายนนี้ อย่างนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรถ้าคุณมีการดีลติดต่อเรื่องธุรกิจเรื่องการงานใดๆมาก่อนหน้านี้ แล้วมีการได้รับการตอบกลับจากคู่ค้าคู่เจรจาของคุณในทำนองที่ว่าโอเคเดี๋ยวจะให้คำตอบกลับมานะคะจะให้คำตอบกลับมาคุณก็มีความหวังแล้วถูกไหมคุณมีความหวังในใจแล้วว่าเออมันจะต้องโอเคแน่ๆเลยนะคะถามว่าโอเคไหม ดูจากหน้าไพ่นะบอกเลยมันโอเคค่ะแต่มันไม่ใช่เวลานี้ อืมนะเช่นมีใครรับปากคุณไว้ว่าเดี๋ยวอันนี้จะทำอันนี้ให้นะเนี่ยจะจะทำอันนี้ให้เลยนะคะ ในเดือนเมษายนนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือสถานการณ์เนี่ยนะมันจะไปไปในทิศทางนี้นะ คืออาจจะมีคนรับปากให้กับคุณหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละบอกคุณว่าได้แน่เซเยสกับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าเนี่ยมันจะยังไม่เกิดขึ้น ในช่วงเวลาที่คุณต้องการมันตอนนี้ มันจะต้องรอ นะคะมันจะต้องรอดังนั้นเนี่ยในเรื่องนี้นะ คำพยากรณ์ของเดือนนี้จะมีผลดีผลบวกกับชาวลัคนาราศีมังกรในเกณฑ์ที่ว่าถ้าคุณตั้งใจหรือมุ่งมั่นในการทำอะไรบางอย่างมาก่อนหน้านี้แล้วหรือในเดือนนี้มีเกณฑ์ตกลงเจรจาธุรกิจอะไรกันไว้ก็ตามแต่ สิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือ มันจะมีการวาง เขาเรียกอะไรนะมันจะมีการวางหรือการพิสูจน์หรือการทำ action การ take action อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามั่นใจว่ามันจะมามันจะได้มันจะเป็นในสิ่งนั้น มันจะมีการการันตีค่ะเช่นยกตัวอย่าง ถ้าจากถ้าสมมติคุณดีลธุรกิจอะไรเอาไว้แล้วเขาบอกว่าแล้วคุณบอกว่าโอเคถ้าเกิดว่าทางฝั่งที่คุณพูดคุยกันอยู่ถ้าคุณตัดสินใจว่าคุณจะเอาคุณวางเงินมาสิมัดจำก่อน อย่างเงี้ย ยอมวางค่ะ อ่ะเกณฑ์อย่างนี้นะคะเกณฑ์ที่จะปรากฏขึ้นคือเขาจะยอมวางเงินมัดจำบางส่วน อ่าอย่างนี้นะคะเช่นคุณขายอะไรอ่ะสมมติขายที่ดินอ่ะสมมตินะคุณขายที่ดินขายบ้านอะไรไม่รู้อะสักอย่างนึง แล้วคุณบอกถ้าเกิดจะเอาจองค่ะ วางจองไว้นิดนึงก่อนสัก ห้าพัน ก่อนค่ะพี่อ่ะแล้วเดี๋ยวถ้าพี่โอเคจริงๆถ้าหลังจากนั้นพี่ค่อยมาเคลียร์ให้หนูนะแล้วสมมติลูกค้าบอกคุณนะว่าอ่ะเนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยวันก่อนสิ้นก่อนสงกรานต์เนี่ย จะมาเคลียร์ให้คุณจะมาปิดจ็อบเรื่องนี้ให้กับคุณงั้นตอนนี้วางวางมัดจำไว้ก่อนสมมุติเขาวางไว้ ห้าพัน นะแล้วเขาบอกว่าไม่เกินสงกรานต์จะมาปิดให้กับคุณสิ่งที่เกิดขึ้นสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นมันจะไปในทิศทางนี้นะคะเงินจองเขาวาง แต่สงกรานต์ไม่มา อาจจะเผลอๆไปนู่นนะคะปลายเดือน นะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นดังนั้นใครที่เป็นชาวลัคนาราศี มังกรนะคุณรู้เกณฑ์ข้อนี้ไว้มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งคือในช่วงเดือนนี้เมษายนมีใครจะดีลธุรกิจกับคุณหรือจะมาเจรจาอะไรก็ตามในเชิงของธุรกิจการค้าการขายอะไรก็แล้วแต่คุณรู้แนวทางแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะคะดังนั้นไปหาวิธีทางหนีทีไล่เอานะคะมาแน่แต่ช้าหน่อยเกณฑ์ของคุณชัดเจนมากมาแต่มันช้านิดนึงจากที่ว่าคุยกันเอาไว้อาจจะเลื่อนออกไปอีกอะไรประมาณนี้นะคะจะตกมาในลักษณะแบบนี้แม้แต่ ในเรื่องของเงินค่ะ ใครที่เป็นอยู่ในฐานะลูกหนี้คุณ หรือ อ่านเอาลูกหนี้ก่อนนะถ้าเขาเป็นลูกหนี้คุณแล้วเขาบอกคุณไว้ว่าโอ้คุณพี่ขาเดี๋ยวเนี่ยค่ะกลางเดือนนี้เดี๋ยวหนูส่งเงินคืนให้เลยนะคะอย่างนั้นอย่างนี้นะ อ่ะ คือคุณก็คาดหวังแล้วคุณก็ manage ของคุณแล้วใช่ไหมวางแผนแล้วว่าจะใช้จ่ายเงินยังไงพอถึงเวลาจริงๆอ้าวยังไม่มามันจะมีการออกมาเป็นขยัก นะคะเข้าใจคำว่าขยักไหมเหมือนเป็นเบี้ยหัวแตกมาก่อนอะขยักมาก่อนอ่ะคุณพี่ขาขออนุญาตค่ะคืนห้าร้อยก่อนนะคะ อีกประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน เดี๋ยวหนูค่อยคุยค่อยคืนอีกทีนึงหนูขอห้าร้อยก่อน <laughs> นะมันอาจจะมีแนวๆเนี้ยเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะสำหรับชาวลัคนา ราศีมังกรนะคะโอเค